สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบกับเราช่องพังพี่ดาวนะคะแม่ๆสวัสดีค่ะพี่ดาว
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีแม่ FC นะครับผมเอาพี่ดาวสวัสดีค่ะก็เร็วสวยๆย่อขาด้วยสวยๆเอาสวยๆย่อขาด้วยดู
โอ้ โห
เอาสวยๆขาด้วยขาด้วยย่อขาถอน้ใส่บัวสวยเอาถอนใส่บัวสวยๆเอาสวยๆเร็วๆสวยๆ
โอ โยกค่ะ <laughs> โอ้หวัดดีท่าเต้นเลยนะคะแม่ๆโอ
สวยๆสวยๆโอ้สวัสดีในภาพ นี้เราจะไปขัดตัวนะครับแม่ๆครับ
้ กัดตัวอารมณ์ดี วันนี้ไปแบบที่แบบว่าให้เดินไปเองนะคะแม่ๆ
ครับ
โดยที่ไม่ต้องมีควานเป็นครั้งแรกไหมพ่อควาน
ก็ นานๆครั้งนะครับผม
นานๆครั้งนะคะแม่ๆนานๆครั้งที่แบบว่าไปแบบไม่ต้อง ควานขี่ข้างบนนะคะแม่ๆ
ครับเมื่อเช้าเราก็ไปเอาอาหารนะครับมาให้ทางพี่ดาวแล้วก็
โอ้
เราจะพาพี่ดาวไปอาบน้ำนะครับแม่ๆถอย
ต้นกล้วยนะคะนี่อาหารนะคะ นี่นี่นี่ พี่ดาวบอกว่าขอกินก้อนน้องโจอ้ายขอกินก้อน <laughs> นี่นะคะแม่ๆไปแบบไม่ต้องมีควานนะคะเดินแบบไม่ต้องมีควานนะคะ
ขอแค่มีอาหารเดินได้
โอ้ขอแค่มีอาหารนะคะแม่ๆ
ต่อไปแม่ควานต้องเอากล้วยมาด้วย
โอ
ให้พี่ดาวเดินตาม
้ ได้ค่ะ <laughs> น้องน้ำจะต้องพาสะพายถุงกล้วยมาทุกเช้านะคะแม่ๆโอ้นี่นะคะแม่ๆ ไปแบบคือไม่ต้องมีควานนะคะ นี่เดินแบบไม่ต้องมีควานนะคะ น้องน้ำอาจต้องขึ้นรถตามนะคะ โอ้ ไม่นอกลู่นอกทางนะคะแม่ๆ เดินตามเลยนะคะเดินตามพ่อควานเลยนะคะ วันนี้หนูจะไปอาบน้ำค่ะแม่ๆหนูจะไปอาบน้ำนะคะคือแม่ๆอยากเห็นนะคะน้องน้ำก็จัดให้เลยค่ะ <laughs> ลูกสาวแม่ๆก็นิสัยดีนะคะแม่ๆคุณนายนะคะคุณนายบอกได้หมดค่ะขอแค่แม่ๆบอกมานะคะอยากดูคุณนายแบบไหนนะคะคุณนายจัดให้ค่ะ ดูค่ะแม่ๆโอ้ยจะถึงง่ายไหมพี่ดาว ดูนะคะแม่ๆ โอ้ยมีหยุดกินด้วยนะคะมีหยุดกินด้วย พี่ดาวมันจะไปไม่ถึง <laughs> โอ้ย นี่นะคะแม่ๆถ้าไม่มีควานนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอ้ดูค่ะ โอ้ดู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 นะคะแม่ๆเดินไปด้วยเคี้ยวไปด้วยนะคะ เรื่องกินนี้ต้องไว้ใจก่อนนะคะแม่ๆเรื่องอื่นไม่เท่าไหร่นะคะ เดินตามควานนะคะแม่ๆ นี่นะคะนานๆนานๆนะคะแม่ๆนานๆครั้งนะคะที่จะได้ปล่อยแบบนี้นะคะ ดูลีลาการเดินนะคะแม่แม่ แม่แม่ <laughs> ว่าจะถึงไวไหมคะดูลีลาการเดินนะคะแม่แม่ดูนะคะตานี่คือจะจ้องของกินนะคะแม่แม่โอ้ยเดินเอียงหัวเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงนี้คือไม่ใช่เอียงอะไรนะคะเอียงหาของกินนะคะเอียงหาของกิน ควานโจ้นี่คือเดินไปเรียกไปนะคะ ถ้าไม่เรียกไม่ได้นะคะแม่แม่นู่น นู่นนู่น <laughs> นะคะต้องเรียกตลอดเลยนะคะแม่แม่ไม่เรียกไม่ได้นะคะ โอ้ยพี่ดาวจะถึงสระน้ำไหมนี่ ฮะ โอ้ยเดินก็ไม่หยุดกินนะคะแม่แม่ เดินก็ไม่ยอมหยุดเลยนะคะ อ่ะจะไปหรือไม่ไปนี่พี่ดาวดูค่ะแม่แม่ดูดูดูนะคะ โอ้ยกว่าจะถึงนะคะแม่แม่กว่าจะถึง <laughs> ค่อยๆเดินนะคะหนักตัวหนักตนมากเลยดูนะคะแม่แม่กว่าจะถึงนะคะต้องจูงกันมานะคะแม่แม่ <laughs> โอ้ดูนะคะนี่เดี๋ยวน้องน้ำจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะแม่แม่นี่ต้องจูงกันมานะคะโอ้ย นี่นะคะแม่แม่ต้องจูงกันมานะคะต้องจับจูงกันเอานะคะแม่แม่ดูกวนโจ้ลากมา <laughs> นี่แกล้งด้วยพี่ดาวแกล้งด้วยนะคะแม่แม่โอ้ โหต้องจูงกันมานะคะไม่อย่างนั้นมาไม่ถึงง่ายนะคะแม่แม่เอาแบบใหม่นะคะ โอ้ลีลามาก ต้องวิ่งลากเอาเลยนะคะดูนะคะ <laughs> โอ้ย ต้องลากเอานะคะโอ้
อย่าปล่อยอย่าปล่อยมานี่ต้องทำสูตรนี้
<laughs> ต้องทำสูตรนี้นะคะแม่แม่
จับมาเร็ว
โอ้
จับมาจับก่อนดีๆก่อน
กว่าจะถึงนะคะกว่าจะถึง
เร็วก่อน
โอ้
มาก่อนได้
<laughs> มาดูนะคะแม่แม่ลงน้ำแบบว่า ไม่ต้องมีควานนะคะ โอ้โห อะไรนั่นอะไรนั่น โอ้โหรีบมากรีบมากนะคะแม่แม่โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้ รีบมากเลยโอ้โหโหดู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 นะคะแม่แม่ลงไป
ไปลงไป
ดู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 นะคะ
มาลงมาไหม
ไปไปลงลงลง โอ้โห ดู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 นะคะแม่แม่ลีลาอีก มาถึงสายไม่ยอมลงอีกนะคะแม่แม่ดูนะคะ <laughs> โอ้ยขี้เกียจลงมากเลยเนาะพี่ดาว แต่ถ้าเหมือนกับมีช้างอีกเชือกนี้ ลงแบบไม่ต้องเรียกเลยนะคะแม่แม่ ดูนะคะ ดูนะคะ โอ้ดูดูดูนะคะแม่แม่ไม่ยอมลงนะคะ ไม่ยอมลงนะคะ โอ้พี่ดาวลง ยังไม่ยอมลงอีกนะคะแม่แม่ โอ้ต้องให้เขาจูงลงนะคะโอ้โหคุณนายนะคะแม่แม่ <laughs> ระดับคุณนายแล้วนะคะ ถ้าไม่จูงลงไม่ยอมลงนะคะโอ้โหต้องเชิญค่ะแม่แม่ไม่เชิญจะไม่ลงนะคะต้องเชิญด้วย
เหมือนกับตอนเล็กๆถ้าพูดบอกว่าเหมือนกับลงแล้วเอาขึ้นไม่ได้จะบอกว่า
<laughs>
เคเคเค
เดี๋ยว <laughs> โอ้รอแขวเต โอ้ย <laughs> นู่นนู่นนู่น
เอานอนลงนอนลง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 
นู่นมีร้องมีร้องอีก โอ้โหโอ้ โอ้ โอ้ร้องร้องร้อง เอาเอา โอ้ มีเสียงด้วยนะคะแม่แม่ นอนลง กินน้ำไหมนั่น หันตูดให้นะคะแม่แม่หันตูดให้นะคะ
ปล่อยให้เล่นปล่อยให้เล่นเดี๋ยวหนีขึ้นแล้วก็วิ่งตาม
<laughs> จะไปไหนนั่นพี่ดาว
เอานอนลง โชว์ลงเร็ว หางมาเปียกเลยนี่ นอนลง
<laughs>
นอนลง
ดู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 นะคะแม่แม่ คือเวลาลงอ่ะก็ต้องเชิญลงด้วยนะคะ
รับลงรับลงรับ
ดูดูเอาหันตูดให้ โอ้ ต้องอาบให้ค่ะถ้าไม่อาบให้ไม่ยอมนะคะแม่แม่ดูนะคะคุณนายก็คุณนายจริงๆเลยนะคะแม่แม่ โอ้โหไม่ยอมทำอะไรตัวเองเลยนะคะ นี่ โอ้ยคุณดูคุณนายนะคะแม่แม่คุณนายก็คุณนายจริงๆนะคะ โอ้พี่ดาวสุดยอดมากเลยนู่นเล่นแล้วทีนี้ เล่นเองนะคะแม่แม่เล่นเอาเอา
เนี่ยเด้อ
ดูดูดู <laughs> อ๋อกวนโจ้ไปแล้วนั่น ดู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 นะคะแม่แม่เอามือขึ้นมาทำไม ดูมือเล็กๆนะคะแม่แม่ดูมือเล็กๆเอาขึ้นมานะคะ
ลงลงลง
ไม่ยอมนอนนะคะไม่ยอมนอน
ลง
โอ้โห
ลง นอน เอาลง ลง ลง
ดูนะคะ หันตูดให้นะคะแม่แม่
ลง ลง
โอ้สนุกอยู่คนเดียว
ลง
<laughs>
เอาลงมา
โอ้พอเห็นควานโจ้ไปนะคะ ไม่ยอมไม่ยอมนะคะแม่แม่ไม่หันหน้านะคะไม่หันหน้านะคะ
มานะพี่หันหน้ามา อยู่นั่นละ
ดูค่ะดูค่ะแม่แม่
โอ้น้ำลึก รับลง รับลงรับ รับลง
<laughs>
รับลงแล้วสวนลง
ไม่ยอมนะคะแม่แม่ไม่ยอมนอนไม่ยอมนอน
ลง ลง
<laughs>
ลงลง ลง
หนูโอ้ เอาเอา <laughs> ไม่ยอมนะคะแม่แม่ไม่ยอมไม่ยอม
ก็ไม่ถูให้ดิ แน่
ยืนให้ขัดนะคะแม่แม่ยืนให้ขัดนะคะ
น้ำลึก ปวดหัวได้เลย
<laughs> ดูนะคะ คุณนายนะคะแม่แม่คุณนายโอ้ ต้องให้ขัดอย่างเดียวเลยนะคะ
โอ้สูง สูง สูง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 ขึ้น สูงเนี่ยสูงสูงขึ้นเนี่ยสูงสูงขึ้น
โอ้โหยกนะคะแม่แม่ยกยกเอายกยกไม่ยก
สูงเนี่ยสูง สูง
พี่ดาวบอกหนักค่ะควรโจ้หนักค่ะ <laughs> โอ้ยกยกยกนะคะแม่แม่ยกโอ้ <laughs> นี่
สูง สูง สูงไม่ดาวสูง
พี่ดาวบอกว่าหนักค่ะบนยกดอกโอ้โหดูดูดูนะคะแม่แม่โอ้นี่
สูง สูงไว้
<laughs> พี่ดาวบอกจะมาขัดให้แล้วยังใช้งานอีกนะคะโอ้ นี่นี่ <laughs> เล่นน้ำเข้าไปข้อควานอ่ะ ไปขัดให้ข้างหลังด้วยไม่ยอมมุดนะคะแม่แม่คือไม่ขัดตัวให้จะไม่ยอมมุดนะคะ โอ้พี่ดาวน่ะสุดยอดมากไหมคะแม่แม่มาถึงสระน้ำก็ไม่ยอมลงนะคะต้องไปเอามาลงนะคะแม่แม่ โอ้โหมุดแล้วนะคะแม่แม่มุดแล้วโอ้ <laughs> โอ้ โอ้โหดูนะคะต้องให้พ่อควานนี้คือขัดตัวให้นะคะไม่ยอมนะคะแม่แม่ไม่ยอมนะคะคุณนายนะคะ <laughs> อ้าวพี่ดาวบอกตามสบายโหลดน้องโจ
มา
<laughs> นู่นหนีเลยนะคะแม่แม่หนีเลย <laughs> อันตูดให้เลย เอาพ่อควานจะเอาขึ้นยังไงนี่
ถ้าเราไม่อยู่เขาก็ขึ้นเอง
ใช่ไหม
เราขึ้นเขาก็ขึ้น
เอาไหนเอาพ่อควานขึ้นน่ะไหนพี่ดาวทำไมยังไม่ขึ้น
นู่นแม่ควรต้องไปอยู่ไกลๆเลย
โอ้เดี๋ยวน้องน้ำจะเดินไปอยู่ไกลๆก่อนนะคะแม่แม่
เดี๋ยวขี่รถหนีอ่ะรถจะวิ่งตาม
เอาปล่อยให้อยู่คนเดียวแล้วนะคะแม่แม่จะขึ้นไม่ขึ้นน่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะแม่แม่รอดูนะคะ โอ้โหเดินมาแล้วนะคะเอา <laughs> โอ้โหโอ้เหมือนกับกลัวนะคะแม่แม่ดูค่ะโอ้เอา โอ้ โหมาจริงๆนะคะแม่แม่มาจริงๆนะคะโอ้ขึ้นจริงๆนะคะ <laughs> กลัวหนีนะคะกลัวหนี โอ้กลัวเราหนีอีกนะคะแม่แม่ไม่กล้าอยู่คนเดียวนะคะพี่ดาวน่ะตัวใหญ่ยังจะกลัวอีกโอ้ <laughs> กลัวโจ้บอกย่านแขย่านแขนะคะถ้าภาษากลางก็เรียกว่าจระเข้นะคะแม่แม่ โอ้ไม่มีคนนี้รีบขึ้นจากน้ำเลยนะคะ นู่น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  <laughs> โอ้ ดูนะคะแม่แม่โค้ชโจ้บอกจะกลับบ้านก่อนนะคะโอ้รีบเดินมาเลยนะคะ <laughs>
ลีลานั่นละ
โอ้รีบมากรีบมากนะคะแม่แม่รีบมากเลย โอ้โห
พี่นะมาพี่นะ เร็วพี่เร็ว พี่นะบ้านอยู่ไหนน่ะมาพี่
<laughs>
พี่นะมาพี่นะมาพี่นะ
อ้าวจะไปไหนนั้นพี่ดาว
พี่พี่พี่ มามามาพี่มาพี่
ดูนะคะแม่แม่ดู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 นะคะ
มาพี่นะ มาพี่
โอ้โห
มา พี่
เอาไปเลยไปเลยไหนไหนโอ้วิ่งเลยนะคะแม่แม่วิ่งเลยนะคะโอ้โห โอ้โหโอ้โห ดีใจนะคะดีใจนะคะ โน่นโน่นโน่นเขาเรียกแล้วโน่น
มา
โน่น
มานี่จับนี่ จับนี่เร็ว
นี่นะคะแม่แม่นานๆทีนะคะแม่แม่จะได้เห็นภาพแบบนี้นะน้องน้ำก็ยังไม่เห็นเลยนะคะน้องน้ำก็เพิ่งเห็นพร้อมกับแม่แม่นะคะแม่แม่โอ้โห ดูนะคะแม่แม่ดูโอ้ โอ้ คนโจ้บอกว่านานๆนะคะถึงจะได้ปล่อยพี่ดาวครั้งนะคะโอ้โหดูนะคะแม่แม่ดูความน่ารักของเขานะคะโอ้ <laughs> พี่ดาวบอกให้พี่ย่างซื่อๆก็ได้แต่ว่าสิให้พี่จับไปน้ำเห็ดยาง <laughs> ดูนะคะแม่แม่ดูความน่ารักของเขานะคะ โอ้ <laughs> โอ้โหรีบมากรีบมากนะคะแม่แม่รีบมากหูหูวิ่งเลยวิ่งเลยโอ้วิ่งแล้วนะคะแม่แม่วิ่งแล้ววิ่งแล้วหูพี่ดาวจะไปไหนนั่น <laughs> ดูวิ่งกลับบ้านเลยนะคะแม่แม่ <laughs> น้องน้ำนี่วิ่งตามนะคะวิ่งตามนะคะ โอ้วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งไปก่อนเราอีกนะคะแม่แม่
รีบกลับบ้าน
โหรีบกลับบ้าน
กินยาก
หิวค่ะหิว
เร็วเร็ว
โอ้หนูหิวค่ะหนูหิวโอ้โหวิ่งเลยวิ่งเลยโอ้โหโอ้
มานี่มานี่
โหโอ้โหอะไรนั่นอะไร
มานี่มานี่
ดู
พี่มา
นะคะแม่แม่
มา มา
โอ้โห
มาเร็วมาเร็ว เฮ้เฮ้เฮ้
โอ้โหโอ้โหโอ้ดูค่ะดูค่ะโอ้แก้มแก้มแก้มโอ้ดูแก้มปองแก้มปองโอ้โหน้ำกระจายเลยนะคะแม่แม่โอ้ โอ้ดูแก้มย้วยแก้มย้วยโอ้ดูแก้มเต้นนะคะแม่แม่ดูแก้มดูแก้มด้วยนะคะ
รีบมากมานี่แล้วมานี่แล้วพี่
โอ้โหรีบมากรีบมาก
มานี่ มานี่
แล้วจะหยุดทำไมโอ้โห โอ้โหโอ้โหรีบมากนะคะดูแก้มด้วยนะคะแม่แม่สังเกตนะคะ
มานี่มานี่เบียร์นะพี่
ดูนะคะ โอ้ยดูนะคะแม่แม่ช้างใหญ่นะคะแม่แม่ดูช้างใหญ่วิ่งนะคะ
เดี๋ยวไปกดขี่รถไปเลย
โอ้
เดี๋ยวจะวิ่งหนี
ย กว่าโจบอกไม่ได้เดี๋ยวจะวิ่งหนีนะคะพี่แม่
เดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อย
เดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อย โอ้ยน้องน้ำหัวเราะน้ำตาแตกเลยนะคะแม่แม่น้องน้ำก็เพิ่งเห็นนะคะดูแก้มนะคะแม่แม่แก้มนี่เต้นเลยนะคะแม่แม่โอ้ยดูนะคะวิ่งไปอีกแล้วนะคะแม่แม่ โอ้ย คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะคะแม่แม่โอ้ให้แม่แม่ดูแบบจุใจไปเลยนะคะกวนโจ้ไม่ไว้ใจแล้วนะคะ วิ่งนะคะวิ่งนะคะโอ้โหโอ้ต้องขึ้นนะคะแม่แม่ต้องขึ้นโอ้โหวิ่งไวมากเลยโอ้โหโอ้โหโอ้ดูนะคะแม่แม่โอ้รีบกลับบ้านนะคะหิวหิวหนูหิวมากค่ะแม่แม่หนูหิวมากค่ะโอ้ โหดูวิ่งนะคะแม่แม่โอ้โหไวมากเลยนะคะโอ้โหโหโห โอ้โหโหหนูหิวค่ะแม่แม่หนูหิวค่ะ โอ้ยดูนะคะแม่แม่ไม่ให้น้องน้ำแซงนะคะไม่ให้น้องน้ำแซงนะคะโอ้โหโหโอ้โห ดูสั่นสะเทือนไปทั้งตัวเลยนะคะแม่แม่โอ้โห โอ้ดูหนังนะคะดูหนังด้วยนะคะแม่แม่โอ้ยสั่นย้อยไปทั้งตัวเลยนะคะพี่ดาวบอกหิวมากค่ะแม่แม่โอ้ โหรีบมากเลยนะคะแม่แม่รีบมากๆเลย เวลาที่เขาวิ่งแบบไม่มีควานนะคะเขาน่ารักมากเลยนะคะน้องน้ำก็เพิ่งเห็นกับแม่แม่นะคะถ้าไม่มีแม่แม่นี่น้องน้ำคงจะไม่ได้ดูภาพแบบนี้เลยนะคะต้องขอบพระคุณแม่แม่มากๆเลยนะคะโอ้โหรีบนี่ค่ะรีบมารีบมากเลยนะคะรีบมาหานี่เลยค่ะ <laughs> รีบมาหาย่านะคะโหหอบไปเลยนะคะแม่แม่รู้อีกนะคะไปหาหลักตัวเองด้วยนะคะโอ้ นี่ถ้าไม่มีแม่แม่น้องน้ำก็จะไม่ได้เห็นภาพแบบนี้เลยนะคะหัวเราะจนน้ำตาเล็ดเลยนะคะต้องขอบพระคุณแม่แม่ทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องน้ำก็ต้องขอบพระคุณนะคะพ่อพ่อแม่แม่นะคะทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจนะคะแม่แม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแม่แม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก่อนเร็วหนูเป็นเด็กดีแล้วค่ะขอบคุณ
โอ้ ขอบคุณค่ะ หนูเป็นเด็กดีแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้น้องน้ำขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ